ไหนยกโซ่ดู ได้สองดอกแหละ เสียบ มีอีกบ่นี่ เอ้า มีเสืออีกว่ะ ทุ่งไว้ก็บ่ได้มาสิ
เห็ดเห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรวะ
บอกแดงๆไหม
อืม
เสียบว่าเห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้คือกันดอก นี่ก็มาเคลียร์เรียนหัวไปคือหันได้เด้อบัดทีนี้ ได้เสือว่ะ ได้แล้วบ่เสียบ
เห็ดน้ำหมากวะนี่แดงๆ
เห็ดน้ำหมากนี่น้อยๆแดงๆนี่พี่น้อง นั่นเสียบได้เดียวที่แม่นนะนี่อันนี้เองเคยมาหานั่น เอ้ามันแม่นแม่นวายแล้ว ครับผม เสียบก็มาเคลียร์เด่นเคลียร์หัวหั่นน่ะมาได้สิ โอ้ เสียเยเคลียร์อะไรเด้อพ้นขอบมามาว่า มีหาเห็ดปลาเปิงนี่พี่น้อง ครับผม ก็ มาเอาดินหมุนเสียบผลมาย่างมาเบิ่งหรือปลาครับผม มาพ่อได้เห็ดเสยครับพี่น้อง ครับเชฟกำลังเคลียร์ครับผม มึงอีกนะ